สถาบันราชภัฏเทพสตรีนะคะจบครุศาสตร์นะคะก็ก่อนทำ เอ็ม เอ ก็นะคะเป็น คนที่นะคะ เป็นลูกแม่ค้าเป็นลูกชาวนานะคะเป็นคนธรรมดานะคะซึ่งซึ่งเราก็มีความรู้สึกว่าก็อยู่ในชีวิต การทำงานปกติแล้วก็เป็น ลูกจ้างใช้ชีวิตธรรมดาธรรมดานะคะไม่ได้คิดอะไรเป็นคนไม่เคยคิดวางอนาคตว่าวันนี้นะคะเราจะต้องทำอะไรและพรุ่งนี้ต้องทำอะไร
อืม ครับ เรียกง่ายอยู่รากหญ้าระดับรากหญ้า
ใช่ค่ะ
ใช้ชีวิตแบบแบบ
ธรรมดานะคะ
สามัญชนธรรมดาเลย
เป็นความเคยชินมากๆเลยเพราะว่าอยู่ในบรรยากาศที่แบบว่า
เหรอ ก็อยู่ในตลาดตั้งแต่เด็กโตมาก็อยู่ในตลาด
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
เออแล้วตอนแรกสนิทเจ๊รู้จักกับเจ๊บุญช่วยไหม
ตอนแรกนะคะไม่ไม่ไม่รู้จัก upline นะคะก็เพื่อนนะคะเรียนสมัยมัธยมนะคะซึ่งก็อยู่มาวันหนึ่งนะคะเราก็เอ่อเป็นเอ่อทำงานประจำอยู่นะคะ
ครับ ตอนนั้น
ตอนนั้นทำงานประจำอยู่นะคะแล้วก็เป็นลูกจ้างนะคะแล้วก็ช่วยแม่ขายของนะคะทำงานบ้านอยู่นะคะเพื่อนนะคะก็โทรมาบอกว่าเนี่ยอยู่บ้านไหม
ครับ อืม
เขาบอกว่าอยู่บ้านเขาบอกเออเดี๋ยวเข้าไปหา
อืม
เข้ามานะคะเพื่อนก็มาแล้ว
อืม คล้ายๆกันเนาะ
อ่าใช่ค่ะ
เออทำแอมเวย์คล้ายๆกัน
ใช่ค่ะเพื่อนก็เพื่อนเพื่อนนะคะเป็นคนเก่งมากนะคะเพื่อนเขาจบบัญชีนะคะแล้วเขาก็เก่งคณิตศาสตร์มากเลยเขาก็จะเขียนวงกลมวงกลมวงกลมเขียนแผนแล้วก็มาพูดว่าเออเป็นคนนี้แล้วก็ลงท้ายก็บอกว่าให้สมัครแอมเวย์มีสินค้านี้
มาหา ครับ อืม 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 อืม
แม่นะคะแม่เป็นคนที่เคยใช้สินค้า
แม่ของคุณนี่เป็นแม่ค้าอยู่
ใช่ค่ะ
แต่ชอบใช้สินค้าเลย
มีมีเพื่อนของแม่นะมาขายยาสีฟันกับ
อืม เออเขาชอบ
ผงซักฟอกแม่ชอบนะคะแม่บอกว่าแม่ก็บอกว่าสมัครไปเถอะนะคะเดี๋ยวไว้ใช้สินค้า
ชอบ เออ
อ่าก็แค่นั้น
แล้วเราสมัครไหม
ก็สมัคร
ก็สมัคร
ใช่ก็สมัครค่ะแล้วก็
อ่ะแล้วจบไหม
ก็ก็คิดว่าไม่มีอะไร
เออก็น่าจะจบสมัครแล้วนะ
ใช่ค่ะก็คิดว่าไม่ไม่มีอะไรนะคะ
ครับ
และ ก่อนที่ upline ของดิฉันนะคะจะลาไปพักผ่อน
อืม
ก็คือหลับนั่นเองนะคะ
แต่เงียบไปเนี่ยอืม
ก็ แอมเวย์นี่ดีมากค่ะมีการฝากได้ด้วยนะคะอาจารย์ได้ upline เอาหุ้นไปฝากไว้กับ
มีฝาก เอาบุตรไปฝากไว้ใคร
upline พี่บุญช่วย
ทำอะไร ไปบอกเจ๊ไปช่วย
ไปบอกเจ๊นะคะว่า
ได้เรื่องเลยทีนี้
อ่าไปบอกเจ๊เจ๊ก็มาที่บ้านนะคะ
อืม อืม
ในที่บ้านเนี่ยก็ทำขนมนะคะขนมไทยนะคะ
อืม อืม
เจ๊ก็มาเลยในตอนนั้นไม่รู้ว่าแอมเวย์เนี่ยเป็นยังไงนะคะแต่รู้อย่างเดียวว่าเจ๊เจ๊คนนี้มา
อืม มาเจ๊ช่วยมานี่
อ่า เจ๊มาก็อ๋อเธอทำอะไรเนี่ยขายขนมอะไรเงี้ยอ่า
ทำเหมือนทำเหมือนนะเนี่ย อืม อ่า
นะ
อาทำต่อ
อ่า
เออ
นะคะขายขนมแล้วอู้อันนี้ก็น่ากินอันนี้ก็ดีน่ากินอ่ะฉันซื้อนี่ฉันซื้อนี่แล้วพี่สัมพันธ์ก็เดินยิ้มพี่สัมพันธ์ไม่พูดอะไรเลยนะคะ
ไม่พูดเลยเลย
ไม่พูดอะไรเลยก็เดินยิ้มอย่างเดียว
แกทำอยู่นานไหมเดี๋ยวแกทำอย่างนี้อยู่นาน
ก็ ทำทำอยู่บ่อยนะคะ
เหรอ
เราจะอยู่อยากเราจะย้ายไปอยู่ตรงไหนแกก็จะตามเจอ
ไม่ต่าง แกสุดยอดจริงนะ
สุดยอดอ่ะคือมีมีอยู่มีอยู่ครั้ง
อ่า แล้วเขาพูดแอมเวย์ เราไม่รู้อะไรไม่รู้
เขาเขาก็บอกว่าเนี่ยฉันทำแอมเวย์อยู่นะเธอไปประชุมกับฉันไหมในส่วนตัวไม่ชอบประชุม
อ่า อ่า เออ
ไม่ชอบไปประชุมไม่ชอบไปนั่งฟังไม่เคยรู้ว่าเราจะต้องเราทำไมต้องไปประชุม
เออ อืม
เพราะว่าพี่บุญช่วยน่ะจะมีลักษณะพิเศษก็คือว่าเขาอะเขาจะบอกเสมอว่าฉันน่ะไม่มีวิชาการมีแต่วิชากู
อืม
อ่า นะคะเขาก็จะเขาก็จะทำแบบว่าเหมือนแบบว่าวันเนี้ยเราเราเป็นคนที่แบบว่าไม่ไม่รู้ว่าแอมเวย์คืออะไรแต่รู้ว่าเจ๊คนเนี้ยมาแล้วก็ชอบชวนประชุม
อ่า อืม อืม
บางทีนะคะมาจอดรถที่หน้าบ้านเรากำลังซักผ้าอยู่
อ่า
เจ๊ก็บอกว่าทำอะไรอ่ะ
ตกใจเลยทำอะไรเนี่ย
เรา เรา เราบอกว่าซักผ้าอยู่เนี่ยวันนี้มีประชุมนะเดี๋ยวตอนนี้มีประชุมหนูบอกว่า
อ่า
ไม่ว่างเจ๊หนูซักผ้าอยู่
เออ
บอกเออไม่เป็นไรฉันช่วยซักเขาก็ช่วยซักค่ะ
ลงทุนขนาดนั้นเนี่ย
ใช่
ผู้ช่วยนี่สุดยอดเลยนะ
ไม่ได้ว่าเราจะทำอะไรอยู่นะคะถ้าเกิดว่ามีประชุมปุ๊บ
อ่า เออ
พี่บุญช่วยจะมาก่อนเวลาประมาณสองชั่วโมง
แก แกจะช่วยทุกอย่างเราทำ
ช่วยทุกอย่างทำให้เสร็จอ๋อเธอช่วยเธอกำลังจะรีบค่ะไม่ต้องรีบเดี๋ยวเดี๋ยวจ้างเขารีบเธอมีค่ามากกว่าราคาคือค่าจ้างรีดผ้าเนี่ยมันเดือนละสามร้อย
เออ
เธอสามารถมีรายได้มากกว่านี้ อ่า
พูด พูดดีนะ
ใช่ค่ะแล้วพูดเรา
อืม แล้วเชื่อเขาไหมเชื่อไหม
ก็ก็ไม่เชื่อค่ะ
ไม่เชื่อเราก็จะทำนะ
เรา
ก็หลอกหลอกให้แกช่วยซักจนเสร็จเรียบร้อยแกก็ไป
แต่
อ่า
แต่ก็เรามีความรู้สึกว่าแกเป็นคนจริงใจ
อ๋อ
นะคะมี
ช่วยซักผ้าเนี่ยนะจริงใจ นะ
มีความมีความจริงใจก็คือว่ามีมีความรู้สึกว่าเขาแสดงออกมาเนี่ยคือเขาคือเขาไม่ได้คิดว่าเราอ่ะจะต้องไปทำแอมเวย์
เออ อ๋อ คือไม่ได้เหมือนกับว่าเขาคิดคิดดูแล้วเขาคงไม่ได้มาเอาอะไรจากเราเนี่ย
ใช่ค่ะเพราะว่าในในที่บ้านเนี่ยก็ไม่มีอะไรที่ให้แกเอาเพราะว่าแกนะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะที่รู้มา
จริงไหม คือคือในในตลาดรู้เลยจะช่วยแกต่าง
ใช่ มีตังค์รวยเจ๊เจ๊นี่รวย
ต่าง อืมรวย เออเจ๊นี่รวยเจ๊ช่วยเนี่ยรวย
อ่า รวยอยู่แล้วนะคะไม่มาเอาอะไรจากเราแน่นะคะ
เออ เออยังไงแกไม่หลอกเราหรอก
ไม่หลอกแน่นอนนะคะ
แล้วไปประชุมกัน
ก็ คือแกทำอย่างเงี้ยอยู่เป็นประจำนะคะตามนะคะแล้วก็มาช่วยทำงานบ้านแล้วก็มาช่วยจัดบ้านจะทำอะไรค้างคาอยู่เนี่ยแกก็ช่วยทำทุกอย่างทุกเรื่องนะคะจนเสร็จจนเสร็จภารกิจแล้วในใน
อืม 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 อ๋อ อืม แกช่วยขัดบ้านด้วยเหรอ
ส่วนตัว ช่วยจัดบ้านช่วยล้างห้องน้ำทำทุกอย่างทำทุกอย่าง
ล้างส้วมล้างอะไรแกทำหมด
ทำทุกอย่างนะคะก็คือว่าถ้าเกิดว่ามีอะไรที่แกสามารถทำให้เราเสร็จภารกิจกิจกรรม
อืม อ๋อจะเอาเราไปประชุมได้
ใช่แต่เอาเราประชุมไม่ได้ก็คือเราก็จะไม่มีข้อแล้วว่าเราว่าเรามีงาน
เออ
ว่าเราติดงานว่าเราติดภารกิจอะไรก็คือเราก็ต้องไป
เหรอ ก็ต้องไปจนได้
ก็ต้องไปจนได้ค่ะ
เออตบมือให้กับผู้ช่วยหน่อยครับ
นะคะ
Upline สุดยอด นับถือนะครับความมุ่งมั่นของเขา
ใช่ค่ะ
นะครับอืมแล้วเราได้ไปทำเองแล้วเราเข้าใจ
พอพอเราได้เข้าบรรยากาศนะคะเราก็รู้สึกว่าเออก็ดีเหมือนกันนะมันก็เป็นงานงานหนึ่งนะคะตอนแรกที่เข้ามาทำธุรกิจ
อืม อืม
แอมเวย์ แรกๆเนี่ยเราก็คิดว่า
อืม
แอมเวย์ เนี่ยก็ถ้าเกิดว่าสมมติว่าวันนี้เราเป็นลูกจ้างอ่ะเราจบปริญญาตรีมาเราก็ได้ตอนที่ได้เงินเดือนเริ่มแรกเลยเป็นครูจ้างสอนนะได้เงินเดือนแค่
อืม อืม
สี่พันหกร้อย บาท
อืม
เราก็คิดว่าเอ้ยถ้าเกิดว่ามาทำ แอมเวย์ นะคะแล้วถ้าสมมติว่าวันนี้เรามีรายได้แค่วันละสองร้อยนะคะสามสิบวัน
อืม อืม
เราก็ได้ หกพัน
อืม
นะคะก็คิดง่ายๆก็ ติดตาม upline แล้วก็ เชื่อแล้วก็
อืม
เหมือนเป็น มือขวา
อืม
ไปไหนคือไม่ได้ตาม downline นะคะแต่ตาม upline
คือนี้ทำทำไปทำมาตอนนี้เนี่ย
ค่ะ
คุณบุตรเนี่ยก็เป็นผู้นำในผู้นำหลักในองค์กรของจะช่วยเลย
ใช่ค่ะ
ในการจัดทีมในการจัดอะไรต่างๆก็คุณบุตรเนี่ยเป็นคนเป็นเป็นมือขวา
รู้สึกว่าเรามีความรู้สึก
เป็นคนจัดการทั้งหมด
เรามีความรู้สึกว่าวันนี้ upline เนี่ยเป็นเป็นเป็นผู้ให้เราก็มีความรู้สึกเราอยากเป็นแบบอย่างเรียนแบบว่าเออวันนี้เราจะช่วยอะไร
อืม อืม
upline ได้บ้างในเรื่องที่
อืม
upline รู้สึกว่าวันนี้ upline จะเป็นเพชรมีงานตั้งเยอะแยะที่มันเป็นงานเล็กๆน้อยๆใช่ค่ะ
อืม คืออันไหนเราช่วยแบ่งเบาได้เราจะจัดการหมด
ใช่ค่ะเราก็จะช่วยเข้าไปช่วยโดยที่ upline ไม่ไม่ต้องแบบว่าเฮ้ยเธอทำ
บางที upline ไม่รู้ด้วยซ้ำ
ใช่ค่ะก็รู้สึกว่าอันไหนที่เราช่วยได้ทำได้เราก็ต้องต้องอยากทำ
ตบมือให้กับคุณบุตรนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เรียกว่าตอบแทนบุญคุณได้
ใช่ค่ะมันเป็นมันเป็นเหมือน
นะ
จิตจิตอาสาอาจารย์
เรามีน้ำใจเราเป็นคนอย่างนั้นอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ค่ะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ต้องให้ให้ upline บอกนะเราอยากจะทำทำด้วยความเต็มใจนะคะ
นะ อืม อืมเราก็อยากมีส่วนร่วมในความสำเร็จของ upline ด้วย
ใช่ค่ะอยากมีส่วนร่วม
นะครับอ่านี้มาดูเป้าหมาย ไอ้สิ่งที่เราได้รับจากเอก่อน
สิ่ง
เราเรานานไม่เป็นยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เวลา
อืมใช้เวลาสมัครนะคะ
อืม
ก็ใช้เวลาใช้เวลาพอสมัครปุ๊บเนี่ยเราก็เอ่อ upline เนี่ยฉลาดนะคะ upline เนี่ยไม่ได้ชวนเราทำแอมเวย์แต่ upline เรามองคนรอบๆเราแล้วก็สปอนเซอร์ให้เราแล้วเขาเนี่ยก็ตัดสินใจแล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะพอสมัครเดือนแรกเนี่ย
อืม
downline ก็เป็น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
โอ้
ไม่ใช่ดิฉันนะคะ
คือ downline ของเราที่เขาช่วยหาให้
ใช่ ใช่ค่ะ
คนนั้นเป็นยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เลย
ใช่ค่ะ
เราก็ได้ส่วนลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่ไม่เป็นเสียเงิน
ใช่ค่ะ
ใช่นะเออแล้วเราก็เฉยๆยังเฉยๆเออ
ใช่ค่ะ ก็เฉยๆเพราะเราก็คิดว่าใครทำใครก็ได้เราไม่ทำเราก็ไม่ได้
ก็ไม่งกเลยเนาะ
ไม่
เออดีนะเนี่ยนะเอาแล้วทำไงต่อแล้วเราก็มาเรียนรู้มา
ค่ะ แล้วเราก็มาเรียนรู้แล้วเราก็พัฒนาบรรยากาศเนี่ยช่วยให้เราพี่บุญช่วยเนี่ยชอบประชุมชอบพาประชุมชอบเกณฑ์คนมาประชุมในที่นี้นะคะขอเสียงปรบมือนะคะขอเสสียงกรี๊ดดังๆดาวไลน์ที่ช่วยอยู่ตรงไหนคะขอเสียงดังๆเลยค่ะ
อืม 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 โอ้
เยอะมากค่ะ
ร้อย
เป็นร้อยค่ะก็ทำให้เรารู้สึกว่า
ร้อย สงสัยกว่าแก เดือนนึงเนี่ยเดี๋ยวตั้งแต่พรุ่งนี้กลับบ้านเนี่ยแกตะเวนขัดบ้านในดาวไลน์ทุกคนเลยนะเนี่ยกว่าจะได้ขับคนมาเยอะขนาดนี้
ไม่ใช่เฉพาะทำงานบ้านนะคะเลี้ยงลูกก็เป็น
เลี้ยงลูกด้วย
ก็เลี้ยงลูกให้สายพี่อีทวิภาพนาสันติภาพอ่าเป็นมรกตว่าที่เพชรอีด้วย
ทำขนาดนั้นเลยนะ
ใช่ค่ะนะคะก็นะคะเราถึงไหนคะอาจารย์
ผมทึ่งอ่ะผมทึ่งในความแบบ ยอมแลกอ่ะ
ใช่ค่ะ
เอออาทีนี้ดูเรื่องเราดีกว่าสิ่งที่เราได้จากแอมเวย์เลย
สิ่งที่ได้รับนะคะ
เพราะเวลาใกล้จะหมดแล้วนะครับ
สิ่งสิ่งที่ได้รับนะคะจากที่เราทำแอมเวย์นะคะเราก็ได้รับก็คือแน่ๆแหละคือเราได้รับรางวัลก็คือเป็นเงินนะคะเงินได้แน่นอนนะคะถ้าทำแอมเวย์ประสบความสำเร็จนะคะแค่คุณตัดสินใจเป็น
อืม อืม ครับ
ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสามารถที่จะมีรายได้อย่างต่ำเนี่ยไม่เคยรับเลยนะคะรายได้เดือนละ สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น นะคะเราและอีกอย่างหนึ่งก็คือพอเราตัดสินใจปุ๊บเนี่ยพอเราตัดสินใจที่จะประสบความสำเร็จปุ๊บเนี่ยก็เข้าไปบอก
อืม
upline บอกพี่ช่วยวันนี้หนูอยากประสบความสำเร็จนะคะหนูต้องทำยังไงบ้าง upline บอกว่าเธอทำยังไงก็ได้ให้เป็น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ทุกเดือน
อืม
พอเป็น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ทุกเดือนเธอทำยังไงก็ได้ให้ได้ไปเที่ยวต่างประเทศ
เออทำไงก็ได้ทำไป
อ่าทำยังไงก็ได้
อืม
ทำยังไงก็ได้ให้มันได้ไปทำยังไงก็ได้เพราะว่าฉันไม่รู้หรอกว่ามันทำยังไง
เออทำไงก็ได้ แกพูดดีแกสอนดีเนี่ย เขาสอนดีมากเลยทำไมมึงทำไงก็ได้มึงได้ไป มึงทำไงก็ได้มึงได้เป็น
ใช่เพราะว่าที่ประชุมที่ประชุมที่
แกสอนแกช่วยแกสอนดี
center เขาก็บอกนะว่าถ้าเราอยากประสบความสำเร็จเราก็ต้องไปแนะนำสินค้า
อืม ใช่ เออ
ไปเรียนรู้
ไม่ ถ้าเรามาถามอาจารย์แบบนี้นะนี่แกต้องหนึ่งสองสามสี่ห้าต้องไปอย่างนู้นต้องทำอย่างนี้นะทำไมมา
ไม่มีค่ะก็บอกแล้วว่าพี่ช่วยมีแต่ไม่มีวิชาการ
เลิก อ่าเดี๋ยวต้องยืมไปใช้บ้าง
ไม่มี ไม่มีวิชาการ
เดี๋ยวต้องยืมคำจะช่วยไปใช้บ้าง
ใช่ค่ะไม่มีวิชาการมีแต่วิชากูนะคะ
อืมสุดยอด อ่ะการท่องเที่ยวเป็นไงบ้างดีไหม
การท่องเที่ยวนะคะก็ทริปแรกนะคะเป็นทริปที่ตัดสินใจนะคะแล้วก็ได้แพลตินัมมาหนึ่งสายนะคะก็คือเป็นทริปที่ได้ไปสวิตเซอร์แลนด์นะคะเป็น คิว สิบแปด รวดเลยค่ะ
โอ้ ที่ดูที่อาจารย์ฉายให้ดูสวิตเซอร์แลนด์
สวิตเซอร์แลนด์ไปมาแล้วค่ะ
สวยไหม
สวยมากค่ะ
สุดยอดเลยนะ
ไปคนเดียวด้วยค่ะอาจารย์
ไม่ได้ไปคนเดียวนะอ่าเดี๋ยวไปหาคู่เอาข้างล่างแล้วกันทีนี้
อ่า ค่ะ
หนึ่งนาทีนะฝากข้อคิดนะเดี๋ยวจะมีอีกท่านหนึ่งนะเอาเรามีเวลาหนึ่งนาทีฝากข้อคิดแล้วกำลังใจให้กับผู้นำในวันนี้เชิญเลยครับ
ค่ะก็อยากฝากนะคะสำหรับคนที่ เข้ามารู้จักแอมเวย์นะคะแล้วก็กำลังคิดว่าแอมเวย์เนี่ยคืออะไรแล้วก็ตัดสินใจนะคะแล้วก็อยากที่จะประสบความสำเร็จนะคะขอให้เราเชื่อนะคะแล้วก็เชื่อใน upline เชื่อมั่นในตัวเองนะคะแล้วเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าวันนี้นะคะมันยากตอนคิดนะคะแต่ติดตอนทำแต่ถ้าทำซ้ำๆสำเร็จได้แน่นอนสวัสดีค่ะ
โอเคนะครับขอบคุณให้กับคุณบุตรนะครับ เดอะสตาร์คนที่สามเราขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวเป็นมรกตเดี๋ยวอาจารย์จะเชิญขึ้นมาบนเวทีอีกครั้งหนึ่งนะครับ